แกฉลาด เลือกลูกเน่าๆไม่เอานะคุณยายนะ คุณยายฉลาด คุณยายฉลาด โอ้ย ฉลาดนะคุณยายนะ ลูกเน่าจะเอาไปทำไมล่ะคุณยาย กินไม่ได้ โอ้ เต็มเลยเว้ย คนเยอะเลย ไปไม่ได้แล้ว คนเข้าเต็มเลย คุณยาย คนข้างในแน่นมาก เราจะไปซื้อไก่ไปแกะไปลาบซะหน่อย ไม่ซื้อละ โอ้โห วันเสาร์เนาะ คนข้างในแน่น คุณยายคนนั้นนะ คุณยายน่ะ แกเลือกงอมๆนะ <laughs> ไม่ได้ น่ารัก ไอ้สตรอเบอรี่เน่านะ กูอย่าหวังจะเอา อย่ามาด่ากูนะ กูจะเลือก เลือกใจเย็นๆเลยคุณยายใจเย็น โอ้ย <laughs> ฝรั่งไม่สนใจใครจริงๆนะ ฝรั่งประเทศนี้ <laughs> เดินไป